ในวันนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายทศพล ทั่งสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นผู้กล่าวรายงาน
วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ไทย ยกระดับสู่มาตรฐานคุณภาพระดับสากล
นายสินิตย์ เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้กล่าวแสดงความยินดีและมอบรางวัลสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ในครั้งนี้
ธุรกิจแฟรนไชส์ เป็นระบบ ธุรกิจหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ในฐานะ หน่วยงานภาครัฐ ที่มีภารกิจและบทบาทสำคัญ ในการส่งเสริม พัฒนา และสร้างความเข้มแข็ง ให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี
บริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยดร.สมไทย วงษ์เจริญ ผู้ก่อตั้งประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ปได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัล Best Medium Franchise
ได้แก่ แบรนด์วงพาณิชย์ครับ จากบริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับนะส่งกำลังใจกันนะฮะ แล้วก็แสดงความยินดีกันได้เต็มที่นะครับ แบรนด์วงพาณิชย์ครับ จากวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
ธุรกิจแฟรนไชส์ของวงพาณิชย์ถือว่าเป็นต้นแบบธุรกิจแฟรนไชส์จากขยะแห่งแรกของประเทศไทยและของโลก จากการหล่อหลอมด้วยประสบการณ์อันยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี ในการลองผิดลองถูกกับการเติบโตขยายสาขาแฟรนไชส์ในปัจจุบันทั้งในประเทศและต่างประเทศตามขนาดผู้ลงทุนที่เหมาะสมกว่า สองพันสองร้อย สาขา วงพาณิชย์ซึ่งมีลักษณะองค์กรแบบพิเศษเป็นธุรกิจประชาสังคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน ความทุ่มเท ที่ผมต้องการสร้างอาณาจักรธุรกิจจากขยะสร้างสังคมสร้างสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มต้นตั้งแต่การให้ความรู้โดยไม่ปิดบังการสอนงานการฝึกงานในสถานประกอบการจริงซึ่งมันเป็นความลับทางธุรกิจรีไซเคิลให้กับผู้สนใจที่ตั้งใจจะประกอบอาชีพทำธุรกิจแบบมีความสุจริต มีจรรยาบรรณมีศีลธรรมการได้รับพิจารณารางวัลสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ขยะในครั้งนี้จากกระทรวงพาณิชย์ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นสุดยอดผู้นำในการสร้างรูปแบบแฟรนไชส์ที่มีความเป็นมาตรฐานแบบมืออาชีพ มีกลยุทธ์ มีแผนธุรกิจ มีแผนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน มีแผนการตลาด การวิเคราะห์ตลาดล่วงหน้า แหล่งขายที่ให้ราคาเป็นธรรมสูงสุด มีคู่มือปฏิบัติ มีพี่เลี้ยงทางธุรกิจที่คอยให้คำปรึกษา กราบเรียนเชิญผู้สนใจทั่วไป นักลงทุน นักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่มองอนาคตข้างหน้า ตามนโยบาย บี ซี จี ของโลก โอกาสทางธุรกิจจากแฟรนไชส์วงพาณิชย์ เป็นแฟรนไชส์ฟรีครับ
การจัดงานมอบรางวัลในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพธุรกิจแฟรนไชส์สร้างผู้ประกอบการนักลงทุนให้รู้จักการถ่ายทอดโนว์ฮาวทางลัดการทำธุรกิจเกิดความเชื่อมั่นในการลงทุน ภาพพจน์ ภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นการเชิดชูความสำเร็จของธุรกิจ เอส เอ็ม อี แฟรนไชส์ไทย ที่เป็นส่วนสำคัญในการผลักดัน เสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เข้มแข็ง และรูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์ของวงพาณิชย์ ยังได้ช่วยสร้างสิ่งแวดล้อม สร้างสังคมทรัพยากรหมุนเวียน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สืบไป